Temporary value versus versus แปลว่าปะทะกันกับ lasting value temporary value ก็คือคุณค่าชั่วครั้งชั่วคราวนะอย่างเช่นสังขารแล้วกันอ่ะสังขารความสวยงามนะส่วนใหญ่นะครับผู้ชายก็จะไปติดมือที่สามที่เด็กกว่า ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเราสู้ไม่ได้หรอก แต่หน้าที่เรานะครับก็คือ point out หรือชี้ให้เขาเห็นว่าสิ่งชั่วคราวเนี่ยมันจะทำให้คุณยอมแลกสิ่งที่เป็น lasting value หรอคือโยนความคิดไปว่ามือที่สามเนี่ยเป็นตัวแทนของความตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราว ใส่ความคิดพวกนี้ลงไป เช่น ความตื่นเต้นชั่วคราวมันไม่จีรัง เดี๋ยวคุณก็เบื่อ ฉันถึงไม่ร้อนรนไง ฉันรู้ว่าเดี๋ยวคุณก็เบื่อ ฉันรู้ว่ายังไงคุณก็รักฉัน ยังไงคุณก็กลับมา บอกเขาด้วยวิธีการสะท้อนนะครับว่าคุณเข้าใจเขาคุณอาจจะพูดว่าของที่แบบมันทำให้ใจเราเต้นแรงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็อยู่ไม่นานนะ บางทีคุณอาจจะใช้วิธีการสื่อนัยยะอ้อมๆก็ได้อย่างเช่นไปเล่นรถไฟเหาะกันไปเล่นไวกิ้งกันอะไรหรือเล่นอะไรที่มันตื่นเต้นหรือดูหนังตื่นเต้นก็ได้แล้วคุณก็บอกว่าโอ้ยความรู้สึกแบบนี้มันอยู่ไม่นานจริงนะโอ้เนี่ยกินน้ำแก้วหนึ่งก็หายแล้ว ให้เขาไปคิดให้เขาไปคิดคือเป็นการเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์ว่าตัวคุณเป็นตัวแทนของ lasting value ตัวมือที่สามเป็นตัวแทนของ temporary value มีคำพูดประมาณนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเช่นเกมที่มันเล่นสนุกแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวคุณก็เบื่อแต่ว่าชีวิตที่มันเป็นของจริงเนี่ยมันยังไงอ่ะอยู่กับเรานานๆอยู่แล้วโอ้อันนี้เด็ดมากประโยคนี้จดไว้เลยนะของใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เหมือนกับดอกไม้ไฟมันเหมือนกับพลุนะเสียงดังกังวานก้องในใจสวยสดงดงามสดใสแต่พอมันจากไปทิ้งไว้แต่ความมืดมนโอ้โหเจ็บปวดไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ด่าเขาเลยแต่ทำให้เขาคิดว่าความสุขที่โดปามีนเขาหลั่งในสมองตอนนี้ที่มันมันจุดพลุในสมองเขาอยู่ตอนนี้มันชั่วคราวอ่ะเขาจะกล้าแลกหรอสมมติว่าแบบเออให้คุณมีความสุขเออเต็มที่เลยสิบนาทีคุณทำอะไรก็ได้แต่หลังจากสิบนาทีแล้วคุณไม่เหลืออะไรเลยคุณติดลบเลยคุณเอาไหมไม่มีใครกล้าแลกนั่นแหละคุณต้องชี้ประเด็นนี้ให้เขาเห็นว่า it is just temporary ชั่วคราวนะจ๊ะคุณคุณจะเลือกสิ่งชั่วคราวหรอจ๊ะใครต้องการจะแก้ปัญหาจริงๆทักโค้ชได้เลยแต่ที่ไบโอปรึกษาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่าย